อ้าวนะ
เอ้านะ
เฮ้ย โหนี่ซื้อรถใหม่เหรอรถโคตรสวยเลยว่ะรุ่นใหม่ล่าสุดเลยปะเนี่ย
เฮ้ยดาวรุ่นใหม่ล่าสุดอะไรล่ะนี่มันรถรุ่นเก่าแล้ว เนี่ยสิ้นเดือนนี้นะว่าจะไปถอยคันใหม่อยู่พอดีเลย
เปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
เอ้ยแกเกือบลืมแน่อะ พอดีฉันไปในเมืองมาฉันก็เลยซื้อของมาฝาก
เฮ้ยแกนี่มันแบรนด์เนมเลยไม่ใช่หรออุ๊ยสงสัยแพงน่าดูเลยอะ
โอ้ยไม่แพงสักเท่าไหร่หรอกสำหรับฉันนะจี๊บจี๊บ
เฮ้ยแกขอบคุณมากเลยนะ
เฮ้ยก็ไม่รวยเท่าไหร่หรอกก็นิดนึงอะ
เปลี่ยนรถเป็นว่าเล่นเลยนะ
เออแกเดี๋ยวฉันไปก่อนพอดีมีนัดแน่ไปละ
ไว้เจอกันนะ
จ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขับรถดีนะ
จ้าไปแล้วนะพี่มัน
นี่ลิปข้างในนี้สีสวยมากเลยนะ
ใช่ไหม
ชอบ
โอ๊ย
ไปเลยนะ ไป บอกให้ไปไง เออ
เฮ้ย อีดาวมา
เอ้านะ เอ้าทำไมวันนี้เดินมา แล้วรถใหม่แกอยู่ไหนอ๋อ
<laughs> อ๋อ รถเหรอ พอดีน้องเอาไปใช้อ่ะ
อืม น้องชายเหรอ แกมีน้องด้วยเหรอ ทำไมฉันไม่เคยเห็นเลยวะ
อ๋อ ลูกพี่ลูกน้องไงเออลูกพี่ลูกน้อง คือ อีกสองวันฉันก็จะไปเอารถใหม่แล้วอ่ะ ก็เลย ให้ให้เขาใช้ไปเถอะ
ใจดีนะเนี่ย เออนะ ฉันถามอะไรแกหน่อยดีวะ ฉันได้ข่าวมาว่า แกติดพนันเหรอ
ทำไม เรื่องอะไรอ่ะบ้า ติดอะไรไม่มี พวกนั้นเสร็จเงินทั้งนั้นเลยแก ฉันก็แบบ เล่นๆน่ะแบบเล่นๆเข้าเวลาอะไรอย่างเงี้ย
แก ฉันไม่อยากให้แกยุ่งกับวงการพวกนี้เลยอะ ตัวอย่างก็มีให้เห็นเยอะแยะไปใครที่เข้าวงการนี้นะสุดท้ายก็หมดตัวกันทุกคนมีบ้านขายบ้านมีรถก็ขายรถ ไม่เหลืออะไรสักอย่างอะเลิกได้เลิกเนี่ยมันไม่ดีนะรู้ไหม
อืมรู้แล้วนะแกไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก ว่าแต่ เดี๋ยวไปก่อนนะไปแล้วพี่มืด
แล้ว เป็นอะไรเนี่ย
เอวปวดมากเลยเนี่ย
ไปเจอกันนะ
อืม
บ๊ายบาย
เจอกัน
บ๊ายบาย
เฮ้ย โอ้ยทำไมสภาพอะไรเทขนาดนี้เนี่ยฮะ โอ้ย
โอ้ยฉันหกล้มนะไม่มีอะไรหรอก
หกล้มอะไรหรอก็หน้าแกเละขนาดนี้เนี่ยฮะ
โอ้ย
นี่โดนมาอีกแล้วใช่ไหม
พูดอะไรของแก เออ แก เย็นนี้เนี่ย ฉันว่าฉันจะไปฉลองรถใหม่อยู่ แกไปกับฉันสิเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงทุกคนให้แบบ อิ่มหนำสำราญใจเลย
นะ เมื่อไหร่แกจะยอมรับความจริงสักทีอะฮะ ฉันรู้นะว่าแกเสียฉันมาเยอะมากแล้วอะ
โอ้ยเงินพวกนั้นน่ะจิ๊บจิ๊บฉันไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกเดี๋ยวมันก็ได้คืน
นี่อย่าบอกนะว่าจะกลับไปเล่นอีกแล้วอะฮะนี่ยังไม่เลิกอีกเหรอแก
โอ้ยแกจะบ่นทำไมเนี่ยเพราะแกบ่นนี่แหละฉันถึงได้เสียอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยถ้าแกจะมาบ่นนะแกไม่ต้องมาหาฉันหรอกรำคาญ
โอ๊ยฉันจะบอกว่าแกไม่ได้เงินนั้นกลับคืนมาหรอกนะ นะ โอ๊ย ไม่ต้องรอให้หมดตัวก่อนใช่ไหมเนี่ย
ดาว นั่นมันนาเพื่อนดาวไม่ใช่เหรอ
ไหนอะ
นั่นน่ะ
เฮ้ยใช่จริงด้วย ฮะ นา นา ทำไมสภาพแกถึงเป็นแบบนี้เนี่ย
คือ ฉัน
ฉัน ได้ยินเพื่อนฉันบอกมาว่า แกขายบ้านขายรถ แล้วก็ขายที่นาของแกหมดเลยอะ แถมยังเป็นหนี้คนในหมู่บ้านด้วย มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอะนะ
แกไม่ต้องไปสนใจมันหรอก ฉันมันโง่เอง แกดูสภาพฉันตอนนี้สิ ฉันไม่เหลืออะไรแล้วอะดาว ฉันไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆ
นะ เธอรับตังค์นี้ไว้เถอะนะ ถึงมันจะไม่ใช่ตังค์ที่มากเท่าไหร่ก็ อย่างน้อยๆอ่ะมันพอจะช่วยเธอได้บ้างนะ
ฉันรับไว้ไม่ได้หรอก ฉันละอายใจเหลือเกินนะดาว ถ้าฉันรู้ว่าชีวิตฉันจะต้องมาตกในสภาพแบบนี้ ฉันคงไม่เข้าไปเล่นมันหรอกไอ้พวกการพนันไอ้พวกสิ่งไม่ดีเนี่ย แต่มันสายไปแล้ว มันไม่เหลืออะไรแล้ว
แกอย่าคิดว่าแกไม่เหลืออะไรสินะ แกยังมีตั้งสองมือสองขาทำมาหากินได้อยู่นะเว้ย เริ่มต้นชีวิตใหม่ตอนเนี้ยมันยังไม่สายนะแก ขอแค่แกไม่กลับไปเล่นการพนันอีกเนี่ย แกก็สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีได้อยู่แล้วนะ ฉันเชื่อว่าแกเก่ง แกทำได้อยู่แล้วแหละ เชื่อฉันสิ
เราไปเถอะนะ
ขอบใจแกมากนะดาว ขอบใจมากนะม่าน
ไป เดี๋ยวฉันพาแกไปอาบน้ำแต่งตัวที่บ้านฉัน ดูซิทรุดโทรมหมดแล้วเนี่ย ไป
ใจนะ